มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการอัปเดตเพื่อขยายระยะเวลาในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ออกไป เดี๋ยวฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยออกอากาศกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมเป็นเทป master หลังจากนั้นเนี่ยช่อง YouTube ช่องอื่นๆ จะนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่เจอทางช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เวลามีเทปข้อมูลข่าวสารต่างๆ อะไรที่มาใหม่ๆด่วนๆเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับชมรับทราบกันแบบด่วนๆนะครับ มันจะมีในช่องวิดีโอ มีในช่อง Short หรือจะเป็นในช่องของชุมชน คุณผู้ชมสามารถที่จะกดดูได้เลยนะครับ เวลามีข้อมูลข่าวสารหรือข้อมูลอะไรใหม่ๆมาเนี่ยส่วนมากก็จะนำมาอัปเดตด่วนๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลากับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นตัวเน็ตที่สำหรับเปิดเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเบอร์เดิม มาเป็น AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One Two Call เนี่ยแหละนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นซิม2ซิม 3G ซิม 4G ซิม 5G เนี่ยสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้น เบอร์เก่าสมัครไม่ได้นะครับ say no เบอร์เก่านะครับ ใครที่เป็นเบอร์เก่าแล้วต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ คุณผู้ชมย้ายไปค่ายอื่นก่อนครับ ย้ายออกไปค่ายอื่นก่อนสักประมาณ 1 วัน พอมันขึ้นสัญญาณของค่ายอื่นสักประมาณ 1 วัน แล้วค่อยย้ายกลับมาใหม่นะครับ เพื่อมาเป็น AIS กลับเหมือนเดิม เมื่อย้ายกลับมาใหม่ปุ๊บสถานะของคุณผู้ชมจะเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่เลยทันทีนะครับ แล้วทีนี้เมื่อย้ายมาปุ๊บหรือการเปิดเบอร์ใหม่ปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันนะครับ เปิดเบอร์ใหม่มาต้องสมัครให้เสร็จภายใน 7 วัน ย้ายค่ายมาเมื่อขึ้นสัญญาณ AIS จะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน 7 วัน ถ้าเกินจากนี้ไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมก็จะต้องใช้วิธีในการซื้อเบอร์ใหม่มา หรือย้ายออกไปค่ายอื่นก่อน แล้วค่อยย้ายกลับเข้ามาใหม่นะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดของคุณผู้ชมที่ต้องการจะได้เน็ตไม่อั้นตัวนี้ในระบบเติมเงิน ซึ่งเป็นของเบอร์เก่ามันสมัครไม่ได้ครับ คุณผู้ชมต้องย้ายออกแล้วค่อยย้ายกลับเข้ามานะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดครับ ตัวนี้เป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ แล้วก็เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ราคา 450 บาทนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ถ้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มจะอยู่ที่ 482 บาทครับ ใช้งานได้นาน 30 วันกันเต็มๆนะครับ แต่ปัญหาคือห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เดี๋ยวเขาจะลด speed เดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของคุณผู้ชมลงนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของความเร็วก็ 12 เมกะบิต per sec ครับ เมื่อก่อน 10 เมกตอนนี้อัพมาเป็น 12 เมกะบิต per sec แต่ระยะเวลาในการสมัครนี้จนกระทั่งถึงวันที่ 17 เมษายน 2567 นะครับ ในรอบนี้เนี่ยสมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่ 17 เมษายน 2567 เดี๋ยวถ้าเขาขยายเวลาออกไปอีก ผมก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และโปรโมชั่นตัวนี้เมื่อสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะต่ออายุให้เองอัตโนมัตินาน 6 รอบ นะครับ 6 รอบนี้รวมทั้งหมดเนี่ย180 วัน ถามว่าถ้ามันครบ 6 รอบไปแล้วเนี่ยต้องทำยังไงต่อ คุณผู้ชมเติมเงินตั้งไว้ครับ เดี๋ยวเขาก็จะต่อให้เองอัตโนมัติไปอีก 6 รอบนะครับ ต่อไปอีกครั้งละ 6 รอบ ครั้งละ 6 รอบ ครั้งละ 6 รอบ ถ้าคุณผู้ชมยังใช้งานกันอยู่ก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับ หรือจนกว่าทางบริษัทเขาจะยกเลิกไปเอง แต่โดยส่วนมากโปรโมชั่นจากทางค่ายของ AIS น่ะจะไม่ค่อยยกเลิกเองนะครับ จะไม่ค่อยยกเลิกนะครับ โปรโมชั่นจะไม่ค่อยยกเลิก ถ้าคุณผู้ชมใช้ก็คือใช้กันไปอยู่นั่นแหละจนครบตามจำนวนรอบ เมื่อครบตามจำนวนรอบปุ๊บ ถ้าเขาพิจารณาแล้วว่าเบอร์เราเนี่ยได้รับสิทธิ์ต่อเขาก็จะให้เราขยายระยะเวลาต่อไปอีก 6 รอบ ต่อไปอีก 6 รอบ ต่อไปอีก 6 รอบนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One to Call นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยใช้ค่ายของ AIS เนี่ยสามารถที่จะมั่นใจได้นะครับ ในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่น ถ้าคุณผู้ชมไม่นอกเหนือจากเงื่อนไขเขาเนี่ยจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับที่สำคัญโปรโมชั่นตัวนี้นำมาปล่อย hotspot ได้นะครับ เอามาใส่ในมือถือและปล่อย hotspot เล่นกันทั้งบ้านทำได้ครับไม่มีปัญหา เอามาใส่มือถือนะครับ แล้วก็ปล่อย hotspot ให้กับแก๊งเพื่อนๆของเราได้ใช้งาน ก็ทำได้ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็เอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมได้ใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมได้ครับ เล่นเน็ตกันให้กระหน่ำ summer sale อันนี้ทำได้แน่นอนครับ แต่ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของเราลงนะครับ ห้ามเลยครับ ห้ามข้อเดียวคือห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้หลาย ๆ ท่านบอกว่าอะไรคือโหลดบิต เห็นฟังมาหลายเทปแล้วอะไรคือโหลดบิต อะไรคือโหลดบิต โหลดบิตก็คือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่ใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูล จะโหลดหนัง โหลดเพลง โหลดงาน โหลดภาพ โหลดวิดีโอ โหลด นู่นนี่นั่นสารพัดโหลดโปรแกรมนะครับ โหลดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ โหลดข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์ โหลดได้หมดครับ โปรแกรมโหลดบิตนะครับ แล้วเวลาเปิดโปรแกรมโหลดบิตขึ้นมาเนี่ย มันจะดึงอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยครับ เน็ตบ้านความเร็วของคุณเท่าไหร่ ถ้าเปิดโปรโมชั่นถ้าเปิดโปรแกรมโหลดบิตขึ้นมาเนี่ย เน็ตดึงหมดเลยครับ คนอื่นไม่ต้องใช้งานเลยครับ ใช้งานไม่ได้เลยครับ หมุนเข้าไม่ได้ครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเปิดโปรแกรมโหลดบิตขึ้นมานะครับ ทีนี้เขาก็เลยเป็นข้อห้ามนะครับ เพราะถ้าคุณใช้โปรแกรมโหลดบิตเอามาใช้กับเน็ตมือถือเนี่ย เดี๋ยวเครือข่ายมือถือมันจะมีปัญหาครับ มันจะมีปัญหาทันทีครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงห้ามนะครับ เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพของสัญญาณของแต่ละเครือข่ายเอาไว้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเอามาใช้ในการโหลดบิตผมแนะนำให้ไปใช้เน็ตบ้านดีกว่าครับ เน็ตบ้านของ NT ได้ข่าวว่าโปรโมชั่น 300 เมกเนี่ยอยู่ที่ราคา 290 บาทไม่รวมภาษี ตัวนั้นดีกว่าครับ ถ้าจะเอามาใช้ในการโหลดบิตนะครับ เอาตัวเน็ตบ้านดีกว่าครับ แล้วเอามาสักเส้นหนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับโดยการโหลดบิตโดยเฉพาะเนี่ย เอาเน็ตมาสักเส้นหนึ่งครับ แยกมาเลยครับ แยกเน็ตบ้านมาสักเส้นหนึ่งไว้สำหรับโหลดบิตโดยเฉพาะครับ คุณก็เอาไว้เต็มที่ไปเลยทีนี้ครับ ไม่ต้องไปรบกวนเน็ตของคนอื่นในบ้านแล้วทีนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้เน็ตบ้านสายเดียวเส้นเดียวเนี่ยนะครับ เวลาใครก็ตามในบ้านเปิดโปรแกรมโหลดบิตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คนอื่นทั้งบ้านใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เรื่องของอินเทอร์เน็ตครับ มันดึงมันหน่วงมันดูดไปหมดแล้วครับ แต่ถ้าแยกเส้นไปเลยครับ เส้นของการโหลดบิตเอาเน็ตมาสักเส้นหนึ่งแยกมาต่างหากครับ ก็จะไม่มีปัญหาครับ เน็ตบ้านใช้ทั่วๆไปก็อีกเส้นหนึ่งครับ ใช้เน็ตบ้าน 2 เส้น 2 เบอร์ไปเลยครับ จบแค่นี้ครับในเรื่องของการใช้งานเน็ตสำหรับท่านที่เอามาใช้ในการโหลดบิตนะครับ คุณต้องไปเอาเน็ตบ้านครับ และแยกเส้นออกมา 1 เส้นครับ แค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าใช้มือถือนะครับ ใช้เน็ตมือถือเนี่ยห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตครับ เดี๋ยวเขาจะลด speed เดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของเราลงนะครับ ย้ำกันอยู่นี่แหละครับในเรื่องของการห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าต้องการจะ สมัครก็กดรหัสดอกจัน777ดอกจัน9319ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสมัครให้เสร็จภายใน 17 เมษายน 2567 นี้นะครับ คุณผู้ชมติดต่อเพิ่มเติมที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางนะครับ ทางเพจ Facebook ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วไปดูที่เป็นของสาขามะนัง 074 จะสะดวกและรวดเร็วที่สุด ส่วนเพจอื่นๆของสาขาอื่นๆ ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเนี่ยติดต่อได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นเพจในเครือของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลอีกมากมายหลายๆเพจที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลก็ติดต่อได้เหมือนกันนะครับ รวมไปถึง คุณผู้ชมติดต่อทางไลน์นะครับ ทางไลน์เนี่ยก็ค้นหาทางไลน์ได้ 2 วิธี ค้นหาไลน์ได้ทางเบอร์โทร 0826499917 ก็ได้ หรือจะเป็นการค้นหาไลน์ผ่าน ID ก็ได้นะครับ พิมพ์ SARAWUTCOMPUTER ID ไลน์นี้ไม่มีแอดข้างหน้าค้นหาตรงๆไปได้เลยว่า SARAWUTCOMPUTER นะครับ หรือจะให้ง่ายและสะดวกที่สุดค้นหาไลน์ผ่านเบอร์โทร 0826499917 นะครับ รวมไปถึงการติดต่อโทรศัพท์ พูดคุยทางโทรศัพท์กันได้เลย สาขามะนัง 26499917 นะครับ แล้วก็ร้านในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลอีกมากมายหลายหลายร้านค้าก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยเป็นเทป master ออกอากาศหลักทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม และหลังจากนั้นช่อง YouTube อื่น ๆ ที่คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่ตอนนี้น่ะเขาก็นำเทปมาออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยนะครับ นี่คือในเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต จากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงิน หรือเราเรียกกันติดปากว่า AIS One to Call นะครับ ก็ตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี 12 เมกะบิต per sec ราคา 482 บาท นาน 30 วัน อันนี้รวมภาษีแล้วนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9319 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เบอร์ใหม่สมัครให้เสร็จภายใน 7 วันของการเปิดเบอร์ เบอร์ย้ายค่ายมาสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันของการขึ้นสัญญาณ AIS นะครับ แล้วก็จะเป็นการต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 รอบ ต่อไปเรื่อยๆ ครั้งละ 6 รอบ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  จนกว่าคุณผู้ชมจะเลิกใช้ไปเอง หรือจนกว่าทางบริษัทเขาจะยกเลิกไปเองนะครับ นี่คือโปรโมชั่นดีๆ ที่นำอัปเดตกับคุณผู้ชม ย้ำว่าขยายระยะเวลาในการสมัครจนกระทั่งถึงวันที่ 17 เมษายน 2567 นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเขาต่อโปรโมชั่นออกไปอีก ก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโปรโมชั่นอื่นๆ หรือข้อมูลใด ๆ ที่มาอัปเดตด่วนๆเนี่ย ก็จะนำมาบันทึกเทป แล้วก็ออกอากาศให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักๆจะอยู่ที่ทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ